สวัสดีครับพบกับผมครับผมอรรถครับวันนี้ผมพามาชมรถอีกคันหนึ่งนะครับจาก Asia Camper คันนี้เป็นรถพร้อมแคมป์ รถพร้อมแคมป์มาแล้วครับสำหรับรถพร้อมแคมป์คันนี้เนี่ยคันนี้เป็นรถรุ่น Volk VW T4 นะครับ T4 คันนี้พิเศษคือ1คือคันนี้เป็นช่วงสั้นครับอันที่2 double door ครับอันที่3มีหลังคา pop top อันที่4ทำใหม่หมดทั้งคันเลยครับงั้นคันนี้ใครอยากได้เป็นรถพร้อมแคมป์ไปดูกับผมเลยนะครับเป็นรถ double door แท้ๆจากโรงงาน ปี 1996 นะครับเรามาทำเครื่องใหม่ทำทุกอย่างใหม่หมดเรียกว่าแทบจะเป็นรถใหม่เลยก็ได้ และเราทดลองทดสอบวิ่งแล้ววิ่งอีกแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆของรถคันนี้จนวันนี้สมบูรณ์แล้วครับ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ถ้าใครอยากได้รถพร้อมแคมป์ไปดูกับผมว่าคันนี้ทำอะไรได้บ้างมีอะไรบ้างพิเศษยังไงโอ้เมื่อกี้ผมลืมบอกอีกอันนึงก็คือว่าเบาะครับเบาะคันนี้เป็นเบาะแท้ๆจากโรงงานนะครับ ซึ่งโรงงานเขาเรียกว่า Weekender คันนี้ก็เอาเบาะมาเลยทั้งชุดนะครับทั้งคู่หน้าคู่กลางและ แถว3เบาะแถว3เนี่ยสามารถปรับนอนได้ราบนอนได้ถึง3คนและข้างบนครับสามารถนอนได้อีก2คนผมพาไปชมด้านในว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ สังเกตนะครับเบาะตัวนี้นะครับเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะ ที่มาจากโรงงานนะครับสังเกตตรงผ้านะครับจะนุ่มมาก นะครับเบาะหลังก็เป็นเบาะที่มาจากโรงงานเช่นกันนะครับเราเอามาประกอบใส่รถในประเทศไทยซึ่งในรถในประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีแบบนี้นะครับเพราะว่า ไม่มีการสั่งเข้ามาในตอนจังหวะช่วงนั้นนะครับ พื้นเราเปลี่ยนไปเรียบร้อยเป็นพื้นกระเบื้องยางลายไม้นะครับ นี่คันนี้สามารถรถพร้อมแคมป์ได้เพราะว่าแอร์เนี่ยรับรองเย็นเจี๊ยบเราทำใหม่ทั้งระบบนะครับ ภายในหุ้มใหม่หมดเบาะฟักเรียบร้อย สีนะครับเราเลือกเป็นสีแดง นะครับให้มีความโดดเด่นในการใช้งานพอเวลาวิ่งไปตอนกลางคืนนะครับรับรองโดดเด่นมากๆเลย นะครับทะเบียนเราเปลี่ยนเป็นทะเบียนป้ายดำที่แจ้งจดหลังคาสามารถโอนขนส่งได้เลยนะครับคันนี้ ทะเบียนถูกต้อง ฟิล์มที่เราเลือกใช้คันนี้ผมใช้เป็นฟิล์มใสนะครับใสเขียวทัศนวิสัยได้ดีนะครับ ใส่เต็นท์ที่เป็น pop top นะครับจาก Asia Camper เรียบร้อย ล้อแม็กนะคันนี้ผมใช้ล้อแม็ก18นะครับขอบ18แล้วก็คู่กับยางขอบ18นะครับ 2254 58มาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ด้านในครับมีที่เก็บของ นะครับที่เก็บของสามารถ เก็บของได้ทั้งสองฝั่งเป็นของโรงงานแท้ๆนะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับนอน อีกจุดเด่นหนึ่งของคันนี้นะครับ ก็คือว่าเรื่องของหลังคา หลังคาคันนี้เป็นหลังคา camper ที่ทำใหม่โดย Asia Camper นะครับ ก็จะขึ้นใหม่หมด ทั้งโช้คอัพ ทั้งไฟเบอร์หลังคา ทั้งผ้าเต็นท์ นั้นสบายใจได้ครับว่ามีอะไรทดแทนทุกตัว มาดูกันว่าตัวนี้ครับนี่ ที่นอนด้านบนครับ เราก็แค่ยกลงมา ตรงนี้ก็เป็นที่นอนด้านบนได้แล้ว แต่ถ้าเรายังไม่นอนนะครับ เราก็ดันขึ้นไปด้วยระบบโช้คอัพ ขึ้นไปง่ายๆ นิ้วเดียวดันขึ้นได้เลย ถัดมาเรื่องของหลังคานะครับ หลังคาเนี่ยเปิดขึ้นมาเลยแบบนี้ แล้วถามว่า รับลมได้ 3 ด้าน นี่ ผมจะบอกอันว่า ตัวรถคันนี้ เวลาจอดนอนนะครับลมดีมาก เพราะว่าเราจะมีหน้าต่างถึง 3 ด้าน พอ 3 ด้านเนี่ยลมมันโฟลว์เนี่ยผมยืนอยู่เนี่ยลมเย็นขึ้น เมื่อกี้เราไม่เปิดหน้าต่างลมมันร้อน งั้นผมจะบอกว่าเฮ้ยเวลาเรานั่งอยู่บนรถนะครับ อย่างเงี้ยอากาศอย่างเงี้ยเย็นกว่าข้างนอกอีกครับ เพราะลมมันเข้าครับ ปึ๊บลมร้อนโฟลว์ออกลมเย็นนะครับ ซึ่งรถคันอื่นน่ะน้อยมากที่จะยืนได้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยแล้วข้างบนเรายังปรับลงมาเป็นที่นอนได้อีก นี่แหละครับคือจุดเด่นของคันนี้เลย ที่ น้อยคันนักที่จะมีในประเทศไทย ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก Asia Camper นะครับ งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องเบาะนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับเป็นที่นอนได้เลยนะครับ ก็สามารถนอนได้เต็มๆเนี่ย2คน งั้นรุ่นนี้เนี่ยดีมากตรงที่ว่ามันเป็นเบาะที่สามารถนั่งได้3คน ด้านหน้ามีอีก2ที่ มีตู้เย็นด้วย และสามารถพับเบาะขึ้นไปก็ได้ และคันนี้พิเศษกว่าก็คือ double door นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ผมมาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปรับเบาะของเนี่ย ของนอกแท้ๆเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันครับ ผมเอาหัวหมอนออกไปแล้วนะครับ ปรับตัวนี้ครับ ล็อกตัวนี้นิดนึงปึ้ง ดันนี้ไปข้างหลังก่อนครับ แล้วก็ยกตรงนี้ สุดปั๊บลง ยังไม่ถึงครับยังไม่สุด สุด นี่ลงแล้ว แค่นี้เองครับ ก็นอนได้แล้วยาวๆเต็ม ก็ถ้านอนแบบนี้นอน2คนก็จะนอนสบาย กว้างครับ ถ้าบางคนครอบครัวเดียวเนี่ยก็นอน3คนได้เลย นะครับ ก็นอน3คนพ่อแม่ลูกได้ ข้างบนนอนได้อีก2คน ข้างตรงนี้ก็นอนได้อีก2คนครับ งั้นสำหรับครอบครัว 4-5 คนเนี่ยคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ นั่งสบายทุกที่ทุกตำแหน่งเลย วิธีการเก็บก็ไม่ยาก แค่นี้เองครับ ยกขึ้น นะครับ พับมาแล้วก็ยกสไลด์ สุดเลยครับ แล้วตัวนี้มีตัวล็อกครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็นั่งได้ เดินทางต่อได้ เป็นไงครับ พาไปชมรถ T4 Camper Van คันล่าสุดจาก Asia Camper ที่พร้อมใช้พร้อมแคมป์แบบนี้เป็นเจ้าของได้นะครับ ในราคา 1,390,000 บาท กับรถ จะบอกว่าป้ายแดงก็ได้ และรถสีแดงแบบนี้มีคันเดียวในประเทศไทยแน่นอนครับ ถ้าอยากได้ติดต่อมาได้เลยนะครับ 062-364-4639 ผมอรรถครับ วันนี้ผมฝาก T4 Camper Van คันนี้ ผมให้ชื่อเขาว่าชบานะครับ คุณชบา อยากได้คุณชบาไปขับใช้ เที่ยวปีนี้ ไม่ต้องรอครับ พร้อมใช้ มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ จาก Asia Camper วันนี้ผมอรรถขอบคุณมากครับ ฝาก Asia Camper ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ